สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เที่ยงนี้ขอเสนอ อะไรยังไงฮาคริฟโอเคผีเล่นไม่ดีแต่ได้ผลตามที่ต้องการเลยนะ โดยการนิดหน้าของโอเว่นฮาร์กรีฟอดีตกองกลางของทางฝั่งแมนยูเองนั้นชี้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะก็คือการได้ผลการแข่งขันที่ต้องการในเกมที่ไม่ได้เล่นดีมากมายนักหลังทีมเปิดบ้านชนะโบโดกริมไป สามต่อสอง ศึกยูโรปาลีกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยวิจารแดงนำตั้งแต่ช่วงนาทีแรกจากหน้าของอาเรอันโดกานาโชแต่ก็มาเสียสองประตูในช่วงสี่นาทีจากทางด้านของฮาคอนยาเอฟเยนนาทีที่สิบเก้าและก็ฟิลิปซิงเคอร์นาเกลนาทีที่ยี่สิบสามแต่ว่ามาได้บราซุสฮอยรุนทำไปสองประตูนาทีที่สี่สิบห้าและก็ห้าสิบช่วยทีมคว้าชัยไปครองในครั้งนี้โดยฮาคาริฟเองชี้ว่าทีมต้องได้ผลการแข่งขันแม้ในเกมที่เล่นไม่ดีก็ตามทีพร้อมพูดถึงเรื่องการจะใช้แผนเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนที่เกมนี้ใช้บรูโน่ เฟอร์นันเดส กับทางด้านของอามานูเอล อูกาเจว่าอาจจะไม่พอกับการเจอคู่แข่งอย่างทางด้านของอาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ในขณะนี้ผมคิดว่าพวกเขามีผู้เล่นที่ดีหลายคนเลยนะพวกเขามีนักเตะที่สามารถจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือว่าแชมเปี้ยนลีกได้หรือเปล่าไหมอาจจะไม่คงจะต้องใช้เวลาในการเลือกผู้เล่นหน้าใหม่ฮาคาริฟได้กล่าวกับทางด้านของ ที เอ็น ที Sport โดยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเขาต้องการคว้าผลการแข่งขันให้จงได้ชัดเจนว่าเกมกับเอเวอร์ตันสัปดาห์นี้จะเป็นเกมที่ยากหน่อยแต่กับการเล่นในบ้านคุณคงคาดหวังให้กับพวกเขาชนะในเกมเกมนี้โดยมีโปรแกรมที่ยากรออยู่นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอาร์เซนอลที่จะมาเล่นถึงหลังจากนี้แต่พวกเขาต้องหาทางทำผลงานให้จงได้วันนี้พวกเขาไม่ได้ลงเล่นได้ก็คืออะไรเลยแต่พวกเขาหาทางชนะในเกมเกมนี้ได้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว ผมคิดว่าไม่ผมไม่คิดนะว่าพวกเขาจะอะไรในแบบเดียวกับที่ Sporting Lisbon มีผมคิดว่าถ้าคุณจะเล่นสองคนตำแหน่งแดนกลางพวกเขาต้องเป็นนักเตะชั้นยอดและก็ครอบคลุมพื้นที่ให้จงได้ผมไม่แน่ใจนะว่าพวกเขาจะมีสิ่งนั้นหรือเปล่าไหมผมคิดว่าพวกเขาเป็นผู้เล่นที่ดีจริงๆผู้เล่นที่แตกต่างแต่ว่าเขาต้องปรับปรุงปรับเปลี่ยนบางอย่างเช่นผู้เล่นหมายเลขสิบคนหนึ่งจะถอยลงมาและก็วิงแบ็กจะสูงถึงไปอีกหน่อยหนึ่งเพื่อจะเล่นด้านกว้างในขณะนี้ แต่ว่าผมเนี่ยอยากจะคิดนะว่าการเล่นคู่มิดฟิลด์แบบนั้นกับทางด้านของทางฝั่งอาร์เซนอลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้มันคงจะยากมากเลยนะและมันก็เป็นงานที่ต้องปรับปรุงเราต้องอดทนแต่ว่าเราเองนั้นกำลังจะไปถึงจุดๆนั้นเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมาเรสกาแนะซานโชหากว่าอยากจะเล่นต่อเนื่องในครั้งนี้โดยการนี้ทางด้านของเอนโชมาเรสกานายใหญ่ของเชลซีแนะนำจาดอนซานโชตัวรุกของทีมหากต้องการจะลงเล่นต่อเนื่องต้องรักษาทั้งสภาพร่างกายและก็จิตใจให้จงได้โดยแข้งชาวอังกฤษทำแอสซิสต์ให้มิเคโรมูริกทำประตูที่สองในเกมที่ทีมบุกชนะไฮเดนไฮฟ์นะฮะไปสองต่อศูนย์เกมยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาช่วยทีมคว้าชัยไปสี่เกมติดต่อกันนำไปจากฝูงของตารางคะแนนช่วงที่ผ่านมาซานโชไม่ได้ลงสนามมากมายนักบางเกมถึงขนาดที่ไม่มีชื่อด้วยซ้ำไปซึ่งทางด้านนายใหญ่ชาวอิตาเลียนชี้นะว่าซานโชจะต้องรักษาร่างกายรวมถึงสภาพจิตใจและก็ร่างกายให้พร้อมที่สุดหากว่าต้องการจะลงสนามอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ผมบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าจาดอนซานโชนั้นมีความสำคัญกับเราอย่างมากเลยนะมาเรสกาที่กล่าวเขาต้องฟิตหน่อยมีความพร้อมหน่อยทั้งร่างกายและก็จิตใจและเขาจะช่วยเราได้อย่างมากในครั้งนี้ น่าเสียดายที่เราเองนั้นไม่ได้ ใช้งานเขาในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาแต่เขาก็แสดงให้เห็นในค่ำคืนนี้ว่ามีความสำคัญกับเราแค่ไหนเราต้องการคุณภาพแบบนั้นในบนที่สุดท้ายเมื่อเจอคู่แข่งที่ลงไปบล็อกต่ำเขาจะช่วยเราได้อย่างมากในครั้งนี้เลยทีเดียวนะเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะซานโชอีกหนึ่งตัวละครลับที่เรานั้นรอเขากลับมาอยู่นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอาโมริมชี้ฮอยรุนเนี่ยยังคงมีจุดต้องพัฒนากันอีกเยอะ โดยการนี้ทางด้านของบริเวณอาโมริมผู้จัดการทีมแมนยูชื่นชมฟอร์มการเล่นของราสมุสฮอยรุนแต่เชื่อได้เลยนะว่ากองหน้ารายนี้ยังต้องพัฒนาการเล่นกับลูกบอลอีกมากมายโดยแข้งทีมชาติเดนมาร์กทำไปสองประตูในเกมยูโรปาลีกให้ทีมแซงชนะโบโดกริมสามต่อสองหลังจากที่นำตั้งแต่นาทีแรกจากทางด้านของอาริอาโดกานาโชแต่ว่ามาเสียสองประตูให้กับทางด้านของฮาคอนเอฟเยและก็เฟลิปซิงเคอร์นาเกิลช่วยทีมเก็บเพิ่มเป็นเก้าแต้มหลังลงเล่นไปทั้งหมดห้าเกมในเกมเกมนี้ โดยอโมริมพูดถึงฮอยลุนบอกว่าผมคิดว่าเขาจะพัฒนาการเล่นได้ดีขึ้นนะผมคิดว่าเขาต้องพัฒนาได้มากกว่านี้เพราะบางครั้งเขาสัมผัสบอลมากจนเกินไปเมื่อลูกบอลอยู่กับตัวแต่สำหรับเราแล้วมันสำคัญเป็นอย่างมากเพราะเมื่อเราอยู่ในการเล่นแนวรับที่ต่ำเขาเป็นคนที่เก็บบอลและก็เชื่อมเกมเพื่อจะเปลี่ยนจังหวะเขาทำได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะเขามีลักษณะตัวเฉพาะตัวแบบนั้นเขาเล่นกันอย่างดุดันในกรอบเขตโทษเขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพผมคิดว่าเขายิงประตูที่ยากกว่าในครั้งนี้ได้และเขายังต้องพัฒนากันอีกมากมายนักเตะทุกคนก็เช่นเดียวกันแต่วันนี้เขาทำได้ดีเป็นอย่างมากในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับเอาเรื่องยังไงงานนี้ยกนิ้วให้เลยนะเมื่ออโมริมชื่นชมสามแข้งแมนยูเกมแซงชนะโบโดกริมศึกยูโรปาลีก โดยงานนี้โรเบนอโมริมกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะออกมาเปิดใจหลังพาทีมแซงชนะโบโดกริมในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกนัดล่าสุดในครั้งนี้ โดยกันนี้ทางด้านของโรเบนอาโมริมนะฮะของปีศาจแดงแมนยูออกมาชื่นชมฟอร์มการเล่นของราสมุส ฮอยลุนด์ บรูโน่ เฟอร์นันเดส และก็นุสแซมาซารุอุยในเกมที่เรียกว่าต้นสังกัดเปิดบ้านเอาชนะโบโดกริมไป สามต่อสอง ในศึกยูโรปาลีกณเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยแน่นอนว่าผมเห็นเนี่ยในสิ่งที่ทุกคนได้เห็นเรามีทั้งช่วงเวลาที่ดีและก็แย่มีความสับสนเล็กน้อยในตอนท้ายที่เราเองนั้นพยายามที่จะรักษาผลการการแข่งขันแต่นักเตะทุกคนก็ทำได้ดีเลยนะพวกเราวิ่งพวกเขาก็ไล่กดดันพวกเขาพยายามทำในสิ่งที่เราทำมาตลอดสามวันที่ผ่านมาและสุดท้ายเราก็ชนะจริงๆเราออกสตาร์ทได้ดีขึ้นนำเร็วขึ้นแต่ก็มาเสียประตูจากการโต้กลับผมชอบวิธีการที่ผู้เล่นของเราเองนั้นพยายามเล่นเกมของเราในบางครั้งเราก็แย่งบอลได้และก็เคยมีปัญหาในอดีตเพราะว่าเสียบอลบ่อยเกินไปแต่ตอนนี้ความคิดคือการเก็บบอลเอาไว้กับลูกทีมของผมและพยายามอย่างหนักและผมก็คิดว่าเรานั้นสมควรจะได้รับชัยชนะฮอยลุนเล่นเกมรุกได้ดีเลยนะเขามีความดุดันในการทำประตูมีความดุดันในกรอบเขตโทษและเขาก็เป็นนักเตะที่มีคุณภาพเขายิงประตูยากๆได้ซึ่งวันนี้เขาทำได้ดีเป็นอย่างมากส่วนบรูโน่ เฟอร์นันเดสคุณก็รู้ดีนะว่าเขาเองนั้นเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากที่สุดคู่แข่งเล่นด้วยแนวรับสี่คนและเราเองนั้นพยายามจะสลับการเล่นอยู่ตลอดเวลาบรูโน่เป็นผู้เล่นที่เรียกว่าดีที่สุดเลยนะสำหรับเรื่องนี้เขาเป็นกองกลางถ้าคุณดูจากเกมนี้เมสันเมาท์มักจะหันหลังให้กับประตูอยู่เสมอและมันยากมากแต่เมื่อเขาเล่นร่วมกับบรูโน่เขาเล่นได้ดีขึ้นขณะที่นุสแซมาซาราอุยเขาเป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่อเขาคืออนาคตของพวกเราเขาดูสดอยู่เสมอแม้ว่าเราจะต้องระมัดระวังกับทุกเกมและทุกแมตช์เขาคือนักเตะที่แบบที่เรียกว่าเราต้องการในเวลานี้ นี่นะผมก็เป็นกันว่าทางด้านของบรูเบนอาโมริมก็ได้กล่าวชมไว้แบบนี้นั่นเองนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องงานสไตล์เริ่มชัดเจนนัดสองอาโมริมกับแมนยูเก็บชัยบอกเรียกว่าหืดขึ้นคอเลยนะโดยกันนี้อาโมริมเป็นอาโมริมนะฮะสามารถจะนำพลพรรคปีศาจแดงเก็บชัยชนะนัดแรกแต่ว่าต้องลุ้นกันเลือดตาแทบกระเด็นจนสุดท้ายแล้วกว่าจะสยบโบโดกริมได้สำเร็จในครั้งนี้เรียกว่ากุนซือโปรตุเกสเปลี่ยนถึงหกตัวจริงจากเกมเปิดตัวที่เสมอกับทางด้านของอีฟวิทาวเป็นต่อหนึ่งโดยลิซันโดมาร์ติเนสฟิตกลับมายืนเซนเตอร์ตัวซ้ายคอยประสานงานกับมัชไทโดริกและก็นุสแซมาซาราวี สองวิงแบ็กมีไทเรลมาเลเซียอยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็กลับขวาจะเป็นแอนโทนีมานูเอล อูกาสเต้กลับมาเป็นตัวจริงกันอีกครั้ง และก็ยืนห้องเครื่องคู่กับทางด้านของเบรโน่ เฟอร์นันเดส เหมือนช่วงท้ายที่พรอตแมนโรช ซึ่งแนวรุกอาริอันโดกานาโชยึดตำแหน่งโจมตีทางฝั่งซ้าย โดยหอกเป้าเป็นรัสมุสฮอยรุน และก็เมสันเมาส์ประจำการซี่ขวา ซึ่งแมนยูเองภายใต้คอนการ control อโมริมนะฮะ เปิดฉากอย่างเร้าใจในช่วงสองนัดรวด และไม่ถึงนาทีก็ทะลวงตะข่าย เรียกเสียงเฮกระหึ่มโลละครแห่งความฝัน จังหวะจ่ายบอลคืนหลังของทีมเยือน และก็นายทวันนิติต้าฮัสกินก่อความผิดพลาด แต่ว่าหายนะคงไม่เกิด ถ้าไม่โดนฮอยรุนพุ่งเข้าไปกดดัน ถึงตัวรวดเร็ว จนเขาเรียกว่าเคลียร์ไม่ได้กลายเป็นส้มหล่นให้กานาโช เบิกสกอร์ลื่นคอแบบหวานเจี๊ยบ หากว่ากองหน้าเป็นมาคาร์ แรชฟอร์ดก็ไม่น่าจะสามารถกดดันคู่แข่งได้ขนาดนี้ ซึ่งปีศาจแดงเองเหนือกว่าอย่างชัดเจน และนักเตะดูเข้าใจในระบบของโค้ชใหม่มากขึ้น โดยเป็นฝ่ายขึงเกมขย่มใส่ และก็มีลุ้นยิงเพิ่มหลายครั้ง โดยบอลสไตล์อโมริมนั้นเน้นการดันขึ้นสูง เพื่อชิงชัยจังหวะแย่งบอลเร็ว แต่มันก็กลายเป็นดาบสองคม และก็ย้อนกลับมาทิ่มแทงตนเอง เมื่อเจอบอลยาวของทีมเยือนเล่นงานจนปั่นป่วน และก็เสียสองประตูรวดในช่วงเวลาห่างกันเพียงแค่ สี่ นาทีในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่ครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ